ถึงตาคุณแบนแล้ว
อ๋อไม่อยากเจอเข้าใจอ่ะ
เฮียมันแบนซีเนียลไปแล้วอ่ะ โดนทุกเกมไอ้เฮีย
เขาแบนทำไมวะ
เติมโหดจังเลย
ใช่
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เออแต่มึงเล่นโหด
ไม่เอาเฮเลนนะกูขอร้องอ่ะ
Look into me and see eternity.
นึกว่าจะโชว์โซโล่ป่าไปหน่อย
แบบเดือดๆนะ
เออ
แบบ
แล้วเดี๋ยวฟ้า ทีมนั้นเล่นไงกันวะ อืม เม็ดคู่เลยอ่ะโอ้ยเม็ดขี้เลยดีกว่ามีสามคนได้เม็ดนี่
ป่ะเดี๋ยวเราสองคนก็ทำเม็ดบ้าง
<laughs> พี่กว่าเรา
เม็ดอะไรอ่ะ
เม็ดครบทีมเลย
จะขึ้นคอน
เนี่ยเรา
เราขึ้นคอนที่โลของตี้นะ
มามุกนี้อีกแล้วอ่ะโคมี่ มันก็จะมีแต่เม็ดแตกอะ
ไม่มีลงมา
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
ลืมเปลี่ยน skin
สรุปเจออะไรวะเนี่ยไม่ได้ดูอะมัวฟาร์มอีกเกมนึงอยู่
ไปด้วยกัน
เอมิลี่
มึงเจอเอมิลี่
น่าเจอเอมิลี่อ่ะ
ต้องทำไงก็ได้กับมันก่อนเวลสี่อะ
Or foe, all serve their function.
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ
โอเมน support เว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
I have experienced this
ยิสซี่มึง เม็ดม่วงปะนี่เล่นดุจังวะ
เออเล่นดุมากเมื่อกี้ฟิกเข้ามาเลยอ่ะ
แตก พุ่มใสปะ
เฮียดักพุ่มสามตัวพุ่มมรณะตรงนั้นอะ ระวังนะระวังนะตรงนั้นเลย อีอุ้ย
เฮียเล่นยากว่ะ
โหดักพุ่ม
It is the space around
โอ้โหคือมึงจะไม่ให้กูฟาร์มเลยเหรอวะไอ้เหี้ย ข้างล่างเอา dark เลยข้างบนน่าจะไม่ได้
เออได้
ถามจริงเธอหนุ่ม
ยิงเลย
โอเมนรอเอาเลยอ่ะ
โจมตี รวมตัว
พอดีเจอกูจุกไปหน่อย
I have experienced this before.
เอ้ยเอ้ยบนระวังนะ
โอ้
ว้า
ยังดุ
The iron defense line has disappeared.
เป็นตัว
Send in the ballista.
เกามันเพื่อน
Assist! The enemy Dark Slayer has been summoned.
หลังหลังแตก
หลังเต็มเลย
โอ้ยเยอะเกินว่ะ หวย
โอ้ย
มันขังไปแล้วขังไปแล้ว
เอลสู
Serve their function.
ว้า
โคตรแรงเฮีย
Your actions are irrelevant.
ชุดเดียวอ่ะกันน็อกอ่ะโอ้โห
พอถอยก็ได้
แรงเนี่ยเอ็นนอคือแพ้ แน่นอน ว่าเราบ้า
สวยอยู่ตุเลนเชียบ
Ends.
รู้ได้ไงว่ากูเดินมาวะ
พี่ว่ามันน่าจะดักตั้งแต่แรกอะ
สองคน
แต่ไปทำล่างมันเนอะใจเย็น โอ้ยจะบวกเหรอ
สวนได้นะ
กูลงมาข้างล่างแล้วนะ ก็ได้อะแต่อย่าตายเด้อ เพราะว่าพี่ลงมาล่าง
เห็นแบบแบบ
เออ
โอ้โห
อย่าพูดงั้นดิใจคอไม่ดีเลยอะ
อ๋อ
เจ็บไอ้สัตว์เจ็บไปดิ
Dark Slayer has been summoned.
โอ้สวย
โคตรแรง
ไปขาว
Your actions
จะขึ้นเลยก็ได้หรือจะเอาดาร์กก็ได้
ขึ้นเลยดีกว่าไหม พี่ไม่อยากเสียเวลาให้มันจบว่ะ
เข้าข้างไหมอะแต่จบได้ก็ได้นะ
จังหวะ
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตาย
เนี่ยคือมันไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้ก็ได้ไง
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยจบแล้ว
อืม
คือมันไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นก็ได้เพื่อนใจเย็นเว้ยไม่จำเป็นไง
ดูเลยโคตร
แต่ตูเลน โคตรเดือดอะไอ้เหี้ยเอลสูแบบแตกอะ
สูงมันแพ้
And see eternity.